เผยข้อมูล OnePlus อาจเปิดตัว OnePlus Nord N สิบ ห้า จี ใช้ชิป Snapdragon หกเก้าศูนย์ ให้จอ เก้าสิบ เฮิรตซ์ กล้องหลัง สี่ ตัว อาจเปิดตัวปลายปีนี้ เผยข้อมูล OnePlus อาจเปิดตัว OnePlus Nord N สิบ ห้า จี ใช้ชิป Snapdragon หกเก้าศูนย์ ให้จอ เก้าสิบ เฮิรตซ์ กล้องหลัง สี่ ตัว อาจเปิดตัวปลายปีนี้ ก่อนหน้านี้ได้มีสมาร์ทโฟนของทาง OnePlus ที่รองรับ ห้า จี รุ่นใหม่ ที่มี codename ว่า Billy ใช้ชิป Snapdragon หกเก้าศูนย์ ได้ปรากฏให้เราเห็นตั้งแต่ช่วงกลางปีที่ผ่านมานั่นเองครับ ซึ่งคาดว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้จะใช้ชื่อว่า OnePlus Nord N สิบ ห้า จี ครับ ที่มีข้อมูลว่า OnePlus Nord N สิบ ห้า จี จะมีหน้าจอแสดงผลขนาด หกจุดสี่เก้า นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus พร้อมค่า Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ แต่ยังไม่มีข้อมูลว่าจะใช้พาเนลหน้าจอเป็นแบบ AMOLED หรือ แอล ซี ดี นะครับ ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon หกเก้าศูนย์ ให้แรมมาที่ หก กิก และรอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิก รันด้วยระบบปฏิบัติการ Android สิบเอ็ด ครอบทับด้วย Oxygen โอ เอส สิบเอ็ด และเป็นรุ่นแรกของแบรนด์อีกด้วยครับ ให้กล้องหลังที่เป็นเลนส์หลักความละเอียดสูงถึง หกสิบสี่ ล้านพิกเซล นอกจากนี้ครับ ยังมีข้อมูลอีกว่า OnePlus ได้ยืนยันแล้วว่า OnePlus Nord Series กำลังพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และจะเน้นไปที่ตลาดของประเทศสหรัฐอเมริกา จึงเป็นไปได้ว่าเราอาจจะได้เห็น OnePlus Nord N สิบ ห้า จี เปิดตัวช่วงปลายปีนี้ก็เป็นได้ครับ